ที่ดินบนเนินเขา ล้อมรั้วคาร์บอยไว้ มีเนื้อที่ 100 ตารางวา โฉนดคนละใบมีทั้งหมด 2 แปลง ตัวที่ดินเนี่ยไม่ต้องถม เพราะเป็นพื้นที่เดิมๆ มีเพื่อนบ้านน้ำไฟอยู่หน้าแปลงนะครับ ไฟเนี่ยก็จะเป็นไฟฟ้าของการไฟฟ้าภูมิภาค น้ำเป็นน้ำ ประปาหมู่บ้าน ด้านหน้าเป็นทางสาธารณประโยชน์กว้าง 8 เมตร ล้อมรั้วคาร์บอยไว้รอบ ด้านหลังจะเป็นวิวของอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ ความยาวของแปลงที่ดินลึกเข้าไปนะครับ 25 ส่วนด้านกว้างที่ติดทางสาธารณประโยชน์คือ 16 เมตร มีเพื่อนบ้านหลายหลังนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ในแหล่งท่องเที่ยวของตำบลชะอมนะครับ ก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติน้ำตกนะครับ มีลานกางเต็นท์ ส่วนร้านสะดวกซื้อเนี่ยจากแปลงที่ดินเนี่ยก็ประมาณสัก1 กิโลครึ่ง ตัวที่ดินห่างจากถนนลาดยางประมาณ 16 เมตรเท่านั้นเองนะครับ ก็คือจะอยู่ล็อกที่ 2 ล็อกกับล็อกที่ 3 เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงนะครับ เป็นที่ดินที่อยู่ในเวิ้งเขามีเพื่อนบ้านนะครับ แล้วก็มีไฟส่องทางไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณสัก 80 กิโลเท่านั้นเอง จากหน้าปากซอยเนี่ยเข้ามาถึงแปลงที่ดินเนี่ยก็ประมาณสัก1 กิโลครึ่งนะครับ ข้างนอกก็จะมีทั้งร้านอาหาร ร้านกาแฟ ร้านสะดวกซื้อนะครับ บรรยากาศเป็นธรรมชาติวิวเขา สนใจนัดดูที่ดินนะครับ 0814177993 สวัสดีครับ